ค่ะวันนี้มาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินสวยๆมานำเสนอค่ะ ที่ดินจำนวน 22 ไร่ค่ะ ขายในราคาไร่ละ 450,000 บาทค่ะ อุ้ยแก้ไขค่ะ 22 ไร่ 2 งานค่ะ แล้วก็อยู่ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นส.3 ก.คุดเขียว นี่ค่ะนำเสนอค่ะ เห็นวิวเขาไหมคะ และที่สำคัญด้านหน้าติดถนนลาดยาง ยาวไปกว้างไป 280 เมตรค่ะ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยเข้ามาในซอยแค่เพียง 200 กว่าเมตรค่ะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ห่างจากจุดมอเตอร์เวย์ขึ้นลงเส้นบางปะอินโคราชเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เชิญรับชมที่ได้เลยค่ะ เห็นวิวภูเขาไหมคะ ที่ดินสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะอยู่ตรงนู้นค่ะของที่ ยาวไปถึงตรง ต้นไม้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญกำลังทำถนนแล้วนะคะ จะเป็น3เลนนะคะ ซึ่งจะกว้างขึ้นค่ะ และที่สำคัญแปลงนี้เข้าไปทะลุเข้าไปหาเจ็ดคดได้เลยนะคะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ตำบลชะอมด้วยค่ะ แปลงนี้ จุดขายหลักเป็นวิวค่ะ เห็นไหมคะ วิวธรรมชาติมากเลย เห็นภูเขาสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ไฟฟ้าก็อยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือแดนที่ค่ะ นี่นะคะ ขนาดมาตอนนี้อากาศยังไม่ร้อนเลยค่ะ ตรงไหน ตรงนี้
เดี๋ยวพาชมวิว
แล้วก็ไปชมวิวค่ะ
ห่างถนนเส้นบ้านนาแก่งคอย
ห่างจากถนนเส้นนาแก่งคอยเข้ามาเพียงแค่ 200 กว่าเมตร
ประมาณ 200 กว่าเมตรฮะอันนี้ก็คือทำทางฮะ จาก2เลนเนาะ เป็น3เลนนะ เนี่ย สวยงามนะ ที่เห็นหลังคานะก็คือถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงก็200กว่าเมตรโอ้ไม่ไกลที่ถูกมาก เนาะ
วิวเขาข้างในสวยมากเลยเห็นไหมคะ
แล้วก็จะวิวเนาะ
เป็นวิวภูเขาหมดเลย
อันนี้เป็นเอกสารสิทธิ์ครับ
น.ส.3 ก.คุดเขียวค่ะ 22 ไร่ 2 งานนะคะ ราคาไร่ละ 450,000 บาทค่ะ อยู่ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ
ที่ดินแปลงนี้ก็ห่างมอเตอร์เวย์เส้นบางปะอินโคราชที่จะใช้งานได้อีกไม่นานนี้ปีนี้
ใช่ค่ะ เพียงแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
2 กิโลนะ จุดขึ้นลงนะ
ใช่แล้วเราอยู่จุดขึ้นลงค่ะ
จุดขึ้นลง จุดขึ้นลง อ๋อที่ดินแปลงนี้สวยนะพี่ แต่ก็ตรงนี้ต้นไม้คุณปู
นี่ค่ะ
ประมาณนี้นะ
แล้วก็ด้านไปถึงตรงนู้น
ทีนี้ก็ไปนู่นฮะด้านล่างฮะก็ตรงนี้จะเป็นเนิน ก็จะเป็นเนินลงเขาแบบนี้เนาะก็ลักษณะนี่ฮะติดลาดยางโอ้200เกือบ300เมตรฮะ280เนาะ
ยาวถึงนู่นนะคะ
ที่ดินแปลงนี้สวยไหม
สวยค่ะที่ดินแปลงนี้ ถ้าเกิดเอารถมาปรับแต่งจะสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ปูชอบมากเลยนะที่ดินแปลงนี้คือติดถนนลาดยางยาวเกือบ300 เมตรเลยนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาปรับแต่งที่ดินนะ จะสวยมากเลยค่ะ และราคาไม่แพงด้วยค่ะ แค่เพียงไร่ละ 450,000 บาทเองนะคะ แล้วก็วิวภูเขามากมายแล้วค่ะ แล้วก็มันก็อยู่ในชุมชนด้วยพูดง่ายๆ ไฟฟ้าก็พร้อมแล้วค่ะ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้ตำบลชะอมด้วยค่ะ แล้วก็ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าเกิดสร้างแบบทำรีสอร์ทหรือทำที่พักผ่อนก็สวยมากมายค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นจุดผ่านเข้าไปในเจ็ดคดได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังทำถนนแล้ว จะมีรถผ่านค่ะ ข้างในก็มีบ้านคนนะคะ ไม่เปลี่ยวนะคะ เพื่อนบ้านก็มี จำนวน 22 ไร่ 2 งานนะคะ ขายไร่ละ 450,000 บาท ตำบลท่ามะปราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ สนใจติดต่อนะคะ 092-491-4374 ค่ะ แล้วก็อีกเบอร์นะคะ 092-380-4583 ค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ